ทำข้าวปลาอาหารชั้นปิ่นโตมานะครับ จะนำปิ่นโตข้าวปลาอาหารมาถวายกับพระภิกษุสงฆ์นะครับ สำหรับคนที่สนใจ
ลุกใช่ไหม
ก็จะรับรู้เรื่อง
เดินเลยครับ
ต่างๆ ว่าการเกิดแผ่นดินไหวเกิดจากอะไร วางแผนรับมือภัยพิบัติเอาไว้ว่า เมื่อฟังทีมงานนะครับ เราก็จะมีทีมงานเตรียมความพร้อมคอยเราให้เรา ครับ ตอนนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านผู้ว่าราชการ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาครับ ท่านจา
ร่วมกิจกรรมนะครับ ท่านวิรุณ ตันวานิชครับ สจ.อำเภอตะกั่วป่า ท่านวันชัย จิตเจริญนะครับ เป็นพิธีกรอยู่ในงานนี้นะครับ สมาชิกสภาแล้วเป็น 6,500,000 บาทนะครับ ก็ในส่วนของทุกภาคีเครือข่ายที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงา ได้ตั้งงบประมาณเพื่อที่จะ ธนาทิพย์ทองเจิม ซึ่งได้มอบหมายนโยบายให้ฝ่ายบริหารทุกท่านได้ขับเคลื่อนงบประมาณเพื่อสู่
In every day. The world changes from year to year. Our lives turn from day to day. But the love and memory of them shall never pass away. Miss to always miss them always.
ครั้งหนึ่งครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
Noticed. God knows your tears. God knows your pain.
ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยอมทุกเทียน
สังฆัสสบูชามหาโภควาโหกิโลกนาโทปฏิปฏิบูชายะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มารำลึก
ก็ใกล้เวลานะครับเราจะยังเหลือเวลาอีก5 นาทีประมาณ 5 นาทีนะครับ
ครับ อืม รำลึกถึงเหตุการณ์
ถึงใครบ้างครับ
เดี๋ยวเรา
พ่อแม่
ครับ
9:30 นาทีก็จะเชิญท่านรองนายกองค์การบริหาร
น้องน้า ลุง
อืม
ส่วนจังหวัดพังงาครับท่านจารุวัฒน์อัศบุญได้กล่าวพบปะ
อืมครับ
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
พี่น้องประชาชน นะครับ
ซึ่ง
แล้วก็
เราครบรอบ
อบจเราก็
ทีนี้
ทำใจได้มาตลอดแต่วันนี้จะมีความรู้สึกที่พิเศษ
อาจจะประชาสัมพันธ์มาสมควรนะครับ พี่น้อง
อืม
ทุกวัน
อบจพังงานะครับ
อืม
เดี๋ยวท่านรอง
ติดภารกิจที่ไหนก็ต้องมา
ครับ
คอยพอถึงวันนี้
มาติกานะครับ
ครับ
จะต้องมาทำบุญต้องมารำลึกถึง
ก็เป็นปกติของพวกเรานะครับ
ครับ
พอเข้ามาก็จะหา
อืมมีความรู้
มาติกาบางสกุลอยู่ตรงไหน
ถ้าไม่มีแผ่นดินไหวก็จะไม่เกิด
นะครับ เราก็
อืม
มีไว้นะครับมีไว้ตรงนั้นนะครับ
นั้นเหมือนเวลามีข่าวลือ
น้องแอนก็กำลังเอาชื่อผู้เสียชีวิตใส่ไป
ที่ว่าจะมีสึนามินู่นนั่นเราจะมีความรู้มากขึ้นว่า
แล้วก็
มันต้องเกิดแผ่นดินไหวก่อนมันถึงจะเกิดสึนามิได้
ล้วงกระเป๋าครับ
ครับ อืม
ตอนนี้แสดงว่าคนในชุมชนก็มีความรู้
น้องแอนนี่เป็นอสม
ใช่ค่ะ
แล้วครับ
ที่มาร่วมกันวันนี้อสมก็มากันทุกคนนะครับมาร่วมงาน
แต่ก็ไปอยู่ข้างนอกกันเยอะนะเพราะครั้งแรกๆกลัว
ครับ
อืม
อย่าเพิ่งคิดหนึ่ง